สวัสดียามสายๆที่บ้านสวนลุงติ่งครับเพื่อนๆ สายนี้ผมรดน้ำต้นไม้อยู่เห็นแม่ไก่เขาโผล่มากับลูกของเขานะ ยังเป็นชุดเดิมเลยนะ7ตัวครบเลยนะแม่ไก่เขา ผมว่าเขาดูแลลูกดีมากเลยนะรอบนี้ผ่านมาน่าจะเกือบสัปดาห์แล้วนะครับ ตามที่เราได้ตามมาตั้งแต่เขาลงมาจาก กระถางต้นไม้ที่เขาฟักกันนะครับ จนถึงวันนี้เนี่ย เขาก็ยังคุ้ยเขี่ยหากินแล้วก็ พาลูก น้อยของเขาเนี่ยเล็กๆน่ารักทุกตัวเลยนะครับ ยังบินตึกๆตามแม่ไม่ทันอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวไป นี่นะครับ เก่งมากเลยแม่ไก่รอบนี้นะครับ ดูแลลูกได้ดีมากๆเลย7ตัวนี่ครบเลยนะ หาอาหารให้ลูกเก่งมากเลยแล้วก็ลูกก็ยังอยู่ครบ น่าจะเป็นแมวหมาแถวนี้น่าจะหายไปหน่อยหนึ่งนะเขาก็เลยปลอดภัยขึ้นนะ เมื่อก่อนเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยหายไปวันละตัววันละตัวเลยนะครับ นี่เมื่อกี้ผมนับอยู่ไกลๆก่อนที่จะมาถ่ายนะ เขาก็ยังอยู่ครบเลยนะ มืดนิดนึงนะครับเพื่อน เข้าไปอยู่ใต้ กอภูเขียวซะละนะนั่นนะฮะ มองไม่ค่อยเห็นแล้วเนาะ เดี๋ยวรอเขาหนีออกมาก่อนออกมาละ นี่นะครับ เราก็เดินตามเขาก็กลัวนะเป็นธรรมดานะ แต่เราก็ไม่ทำอันตรายเขาอยู่ละแค่อยากจะดูแล แล้วก็ดูความก้าวหน้าเติบโตของเขาแค่นั้นเองนะ โอเค ไปที่อ่างต้นไม้ละ โอเคนะครับ วันนี้ประมาณแค่นี้นะเพื่อนนะ เห็นเขาแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาตามติดเขาต่อวันหลังนะครับวันนี้ให้เขาไปหากินของเขาก่อนนะ โอเคครับสวัสดีครับที่บ้านสวนลุงติ่งพัทลุงครับ